การเผยแพร่เรื่องการซื้อเสื้อเกราะของโตโต้ทำเรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและน่าสังเกตกันอย่างมาก นายปิยรัฐจงเทพกล่าวว่า เขาเคยถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ซื้อเสื้อเกราะในอดีต และเขากำลังเตือนผู้คนถึงความรุนแรงของการซื้อจำหน่ายอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต นายปิยรัฐกล่าวว่าเขาเคยซื้อเสื้อเกราะในอดีต และถูกดำเนินคดีศาลพิพากษาจึงตัดสินให้ถูกคุกแต่ยังรอลงอาญากรณีนี้ทำให้เขาต้องการเตือนผู้คนให้ระมัดระวังก่อนที่จะซื้อเสื้อเกราะหรืออาวุธอื่นๆเอง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายปิยรัฐได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของกันจอมพลัง ซึ่งกำลังถูกดำเนินคดีเนื่องจากการจัดซื้อเสื้อเกราะให้กับกองทัพ ซึ่งกองทัพได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยอนุญาตหรือออกใบอนุญาตให้กับมูลนิธิเอกชนใดๆ ที่จะจัดหาเสื้อเกราะให้กับกองทัพการเปิดเผยข้อมูลนี้ทำให้นายปิยรัฐกังวลว่าบางคนอาจมีเจตนาดีแต่ก็อาจไม่รู้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จึงอาจก่อให้เกิดการถูกกล่าวหาในฐานะผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์ พุทธศักราช 2530 นายปิยรัฐกล่าวว่าเขาเคยถูกดำเนินคดีในอดีตแล้ว ซึ่งเขาซื้อเสื้อเกราะจากตลาดและใส่เพื่อเล่นกีฬาบีบีกันทำให้ถูกดำเนินคดีและถูกตัดสินให้ถูกคุกนายปิยรัฐกล่าวว่าเขาต้องการเตือนผู้คนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการซื้อจำหน่ายอาวุธ ถ้าไม่มีการอนุญาตจากกระทรวงกลาโหม โดยเฉพาะรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงอาจจะก่อให้เกิดปัญหาและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นายปิยรัฐยืนยันว่าการทำความดีแล้ว จะทำอะไรก็ได้เป็นเรื่องปัญหาถ้าทุกคนอ้างว่ากำลังทำความดีกฎหมายก็ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ดังนั้น การมีพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์เป็นสิ่งจำเป็น เพราะการกังวลว่าจะมีการซื้อจำหน่ายอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือการทำให้เกิดประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องหรือแม้กระทั่งการทำให้หน่วยงานบางแห่งหากินกับกิจกรรมนอกกฎหมายก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง นายปิยรัฐกล่าวว่า ถ้ามีการสู้รบขึ้นอีกครั้งแล้ว มีคนบอกว่าจะซื้ออาวุธและยุทธภัณฑ์โดยตนเอง เพราะกองทัพขาดแคลน ถ้าผมทำความดีเพื่อประเทศชาติแล้วผมทำได้หรือไม่ก็จะเป็นเช่นนี้วัตถุประสงค์ของกฎหมายคือการป้องกัน ช่องโหว่ที่อาจนำไปสู่การกระทำผิด นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสังเกตกันอย่างมาก มันทำให้เราได้สังเกตเห็นว่าการดำเนินการตามกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญ และการเข้าใจถึงข้อกำหนดของกฎหมายก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าไม่ใช่เพื่อความดีแล้ว เหตุใดที่จะต้องมีกฎหมายเพื่อควบคุมการซื้อจำหน่ายอาวุธ แต่ที่น่าสนใจคือถ้าเป็นเพื่อความดีและประโยชน์ของประเทศชาติ จะเหมาะสมหรือไม่ที่จะซื้อจำหน่ายอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณคิดว่าอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ